พับนี่ลงนี้
เอาเขาซื่อๆเอ้ย
นิกนิกสนมันลงนี้
ไผน้อสิถือตัวนี้เนาะ
คือสิแม่น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แกงเห็ด
สบายดี FC เบิร์ดทุกคนนำเด้อมื้อนี้ก็มาพบ
แกงเห็ดอีแม่บ่ได้ใส่น้ำเด้อ ใส่น้ำเด้
นี่น่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องดัดสายกินอีกคือเก่าพี่น้อง ครัวอยู่ครัวกินพี่น้องเตรียมเครื่อง ไว้จังหันพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะออกไม้15ค่ำ ถือเดือนเก่าลาวเนาะ
เดือน 8 ถึงเดือน 8
เดือนเก่าลาวพี่น้อง เดือน 8ลาวบ่
เดือนหน้าเป็นเดือนเก้า
เออ มื้อเข้าพรรษาเนาะอู้ดีเฮีย เฮาก็สิ มา เตรียมไว้หั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็สิ มีปลานิลได้แต่ปลานิลอะไรพี่น้องเพราะว่าเฮา งบนี่มีแต่ปลานิล เพราะว่า คันสิซื้อซี้นซื้อเนื้ออิหยังหั้นมาหั้นมันบ่พอเนาะเราก็ ซื้อเอาปลานิลนี่แหละมา แบบแบ่งเป็นหม้อๆเนาะ
กราบทักทายสบายดี FC เบิดสู่คนเด้อพี่น้อง
มาแต่ไสจ้ะ
แกงเห็ดให้แม่เนาะ
หลา
แกงเห็ดก็บ่มีปลาแดกใส่จักสิใส่ปลาแดกตัวใด
ปลาแดกบ่มีไม่ปลาแดกเด้
ปลาแดงอันเน่ามันอันนะโหบ่เป็นปลาแดกด้น
ใส่น้อยหนึ่งหรือก็ใส่เกลือเอา
ใส่เกลือไปนัวก็พอแหละแม่เรากินปลาแดกบ่อยากให้เรากิน
จ้า
กะมื้อนี้เป็นมื้อ เจือนว่าเข้าพรรษาก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเอื้อย
เพราะว่าทางบ้าน Khamseng เขามื้อนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าบ้านอื่นนั่นน่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ แต่ว่าบ้าน Khamseng เข้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจะเป็นมื้อตักบาตรใส่บาตรเนาะพี่น้องตักบาตรหยาดน้ำเนาะมื้ออื่นเนาะ Khamseng กับน้องรัฐก็ได้เดินทางออกไปนอกเนาะพี่น้อง เพื่อไปซื้อเอาเครื่อง มาเข้าพรรษานำหมู่พี่น้องแล้วก็ คือสิเห็นแหละในคลิปเก่าเนาะพี่น้องเนาะคลิป
อืม
ที่เราลงไปเนาะคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ซื้อปลานิลมา2อันนั้นโล7เนาะ2โตพี่น้อง
จัง โต
ก็สิมาเฮ็ดออกจากหันมื้ออื่นเช้าพี่น้องออกจากหันแล้วก็ ตักบาตรเนาะ
อืม
ตักบาตรใส่บาตรมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
ก็ตักบาตรก่อนอะไรจังหันไว้
เออ ก็ คั่วเมียนเนาะแต่ก็สิคั่วกินเองนำแล้วก็จงไว้เฮ็ดอันนั้นนำเนาะ
เฮาก็ต้อง แบบ เตรียมแต่มื้อนี้เนาะแล้วก็มื้ออื่นคันเป็นต้มมื้ออื่น มื้อแลงเฮ็ดมื้ออื่นเราก็จั่งได้อุ่นเอาหั้นนะเพราะว่ามื้ออื่นมาหั้น บ้านเพิ่นใส่บาตรแต่ เลิกๆพี่น้องข้อยอยากว่าแต่6 โมงเนาะบ้านน้องดาหั้นใส่8 โมงพี่น้อง
นี่ก็6 โมงก็ซำเพิ่นกินข้าวเช้าเนาะจังหันเช้าก็6
ตอนเช้าแล้ว
โมง ใส่แต่เช้าเนาะ ก็ อยู่3คนเนาะเพราะว่าเอื้อยอ้ายลูกหลานก็อยู่หน้าเบิดเพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องมาบ่ได้เนาะ ส่วน Khamseng น้องรัฐมาแต่เว้นเนาะมาแต่เพลพู้นแหละก็เลย
อืม
ได้เข้ามาก่อนเนาะอยู่กับแม่กับน้องรัฐแล้วก็ Khamseng เนาะ
บ่
สิเฮ็ดกินข้าวก่อนพี่น้องสิกินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดกาเกมเฮ็ดขนมข้าวต้มเนาะพี่น้องคือสิ
จะสิเฮ็ดนำข้อยอีก
ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเนาะนี่แหละน้องรัฐ อันนี้อัน
ใส่ขนมก็คือถั่วเดือง
ถั่วเหลืองเนาะพี่น้องแช่ไว้ให้มันอันนั้นก่อนเนาะ แช่ไว้มันผุเนาะมีถั่วเหลืองมี มะอึมะอึก็เฮ็ดใส่กันเลยบ่
บ่มื้ออื่นนี่สิเฮ็ดหวานต่างหาก
ล้างอีกได้เอาน้ำดีล้าง
แม่นหยัง
ไปชามมาแล้ว
ใส่ซ้ำล้างมือ
ต้มเกลือแล้วก็ถิ่มว่าอยู่ในหัน โตเกลือมีตับ
เบิ่งแล้วแม่เฮ็ดจ้ะฮะข้อยแกล้งนะฮะซีมเบิ่ง ก็บ่ได้ใส่ปลาแดกเด้ เฮ็ด
โอ้ ย
แต่เกลือแป้งนัวพอแล้วซีมเบิ่งโลดแซ่บ แซ่บ แกงให้แม่กิน
ก็กินบ่แสบก็กิน
หาระบวงหาในผ้านะฮะ
นี่นะ
ซีมเบิ่งก่อน
ไป ขอยเบิ่งไปบ่ไป
มันบ่อันนั้นดอกปลาแดกตัวนี้มันบ่เป็นกินดอก มาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะกินข้าวกินน้ำเนาะแล้วก็
ว่า ไปใส่เป็นนัวลายบ่อน
มันนะ ก็ถอกน้ำใส่มันจางมันอันนั้นเพิ่นเลย น้ำมันบกเนาะ
ไปมื้อนี้นะก็ถืออันนี้ไป
มาเฮ็ดซอยกันเนาะพี่น้องเนาะมาจัดแจงเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อเข้าพรรษาแล้วก็เตรียมเครื่องใส่บาตรมื้ออื่น
อุ้ยมีแตกมีแตกมีแตก
สิต้มส้มต้มกินจ้ำแจ่วส้มพี่น้องเฮ็ดคักๆแล้วนะ
นี่ก็บ่ อิหยัง
คิดอยากข้าวแห้งนี่เด้
ถือว่าหยังต้มส้ม ต้มส้มใส่หยังแม่งหยังหมักน้ำบ่มี
ใส่ใบมะขามต้มส้มป่า
ไปเก็บนะแหม่
โอ้ยนี่เดี๋ยวขอยไปเก็บ
อันเดอันเดหมอบอกอยู่สิตบหัวตบหาง
จะนี่ห่าง
เออ
หัวบ่แม่นคนแล้วนั่น
หางก็คือผม
ฮะ มีผมบ่อยู่ในหัว แสดงว่าหัวกับหางอยู่บนเดียวเด้อเจ้า นี่พี่น้อง น้องรัดเพิ่นอยู่ในครัวได้ยามแลงพี่น้อง น้องผาทุ่งพี่น้อง น้องสิน
ผ้าถุง
กะผาทุ่งตัว ถ้าแม่เพิ่นเผาแกงเห็ดเนาะเพราะว่ากินป้าบ่ได้เด้อถ้าแม่
กินปลาได้
กินป้า
ได้
แต่บ่แม่นปลานิลปลาเลี้ยง
ปลานิ่นกินบ่ได้
ป้าเลี้ยงว่าซั่นซะกินป้าเลี้ยงบ่ได้เนาะ
ปลาเลี้ยง กินบ่ได้ พยาธิเจ็บหัวเข่าหัวขา
ก็เลยกินแกงเห็ดละโงกซะ เฮาก็สิเฮ็ดไว้จังหั้นแล้วก็กินสองคน มาพี่น้องตอนนี้ก็ ต้มสุกแล้วเนาะเฮาก็สิมาก้อยแจ่วใส่ส้มหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อ้อมีก๋วยเตี๋ยวอีก
ต้มใส่ เห็ดเนี่ยเห็ดเค็มเนาะ
อืม
ก็เยาะไว้ได้จังหดจังหัน
อ่ะ
น้องรันยังครัวขี่มันพี่น้อง
ใส่อ่อนมันเขาเอิ้น
ก็อันนั้นขี่มาหันชายแจวผักเลยค่ะ
สุดยอดเลยเลย หากบ่แม่นขี้ดอกเลือกเอาแต่อันนั้นมัน
ใส่อ่อน
ใส่อ่อนมันน้ำมันมันบ่เหลือครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น
ตอนเฮ็ด
ตอนต้มตอนเฮ็ดตอนปรุงเนาะ
อืม
มาพี่น้อง รอบดึกเนาะกินข้าวยังเรียบร้อยกะ
เลิกอีหลีอีหลอพี่น้อง
น้องรัด ได้เบิ่งน้องรัดกาเกียมเนาะเครื่องเพิ่นสิเฮ็ดกลางคืนเนาะกลางคืนเลย
แม่
เฮ็ด ขนมมุกบ่ ขนมมุก
ขนม
กะทิ ถั่วเหลือง
ใส่ถั่วเหลืองโอ้ยเนาะ
บ่เคยเฮ็ดนี่มันก็งงๆอยู่เนาะ แบบจะเฮ็ดให้ข้อยกินอยู่ปักเซตอนนั้นบ่
ตัวนั้นก็ข้าวต้ม
ตัวนี้อันหยัง
ขนม
ขนมมุก ตัวนี้สิแซ่บกว่าตัวนั้นบ่
เนาะ เออตอนนี้หันข่อยหิวแล้ว
อยากจะกิน
อืม
มันต้องซีมสมจักหน่อยพี่น้อง
ไม่ใช่เลยเค็ม
เฮ็ดพี่น้อง
อืม
อันนี้น้ำ <laughs> จักแนวไผ
จะเห็นบอกอันโต๊ะเขาเอาออกเทียนมาอันนี้ไม่ใช่แต่
เนี่ย ทำทุกอย่าง นั่นแหละมีเค็มหมดนิดหน่อยหน่อยน่ะ อยู่สร้างพวกมือตักบาตร ยาหนำยังแล้วเนาะเราก็สิได้เดินทางออกหน้าเพราะว่า
เออนอนนอนยาวเลย
หน้าบ่ทันแล้ว ต้องไปเฮ็ดหยังมาเรียบร้อยจัง อยากไปไสก็ไปเนาะพี่น้องมันสะดวกสบาย เฮ็ดมาแล้ว
หัวข่อยเป็น คนชอบกินหัว แล้วก็คือประเด็นน้ำข่อย
หัวหยัง
หัวปลาหัวเป็ดหัวไก่
บ่แม่น
หัวหยังค่ะ
หัวอย่างอื่นจะคือกินอู้ย
หัวหยัง
ถ้าเบิ่งมันสิกินบ่
หัวปลาคอ อืม
ที่สำคัญปลาคอตาแดง
ตัวเค็มก็เลย พูดน้ำมันมันออกได้อันนี้โอ้ยจ้า
ง่ายนั่นเลยนะ เอาคน
ต้มส้มปลาแล้วก็
ต้มส้มใบ
ใบ
ใบมะขาม
ใบมะขามอ่อน มันก็แซ่บอื้อ ต้มปลาแกงปลาอย่างนี้เราต้องใส่ใบมะขามอ่อน
มันใส่ใบมะขามอ่อนเลย
ใส่หมดส้มมันบ่อันนั้นยำนี่ครับ มันบ่สะอาดยำนี่
มันเป็นอะไรบ่สะอาดมันบ่อาบน้ำ
ยามนี้
เอาเดี๋ยวว่ามันบ่สะอาดแต่มันบ่อาบน้ำ
มันกินบ่กินมันกินขี้กระเดือน
ลิ้นไปเรื่อย ฝนตกแล้วมันบ่อึดแนวกินกินไปเลยพี่น้อง หมด
กินบ่เลือก
เปื้อน บ่คือยามแล้งเนาะ ยามแล้งมันจะบ่กินเปื้อน
มันบ่มีแนวให้กิน
บ่มีหยังให้กิน เอามา มันมาทอแฟนี่ตัวแจง เออ ขี้อัน บ่แม่นขี้น้ำมันปลาซับปลาเนาะ
เจออ่อนแล้วพี่น้อง หอมหวยๆเลย
ซับแล้วก็น้ำมันมัน ส่วนใส่มันหั่นทิ่มเบิด หอมเลย
ชิมเบิ่ง
มันต้องคุยทำคุยกับแจ่วเลย
สวยแห้งหลายเค็มซะเนาะ
จะใส่เกลือหลายปะนะ
เป็นได
แซ่บเลยแม่เอ้ย
บ่ แต่บ่เค็ม
แซ่บเลยแม่เอ้ย จะบ่ลองบ่
ไม่ลอง
แม่นว่าจะลอง ฝีมือลูกไผ่
ครั้งแรกได้เกลือสีมัน
กินมือกับตายังได้ที่เสีย
เนาะผู้ช่วยน้องรัฐเนาะ
เจ๊
ผู้ช่วยเชฟ
ບໍ່ທັນໄດ້ອັນນີ້ເດີ້
น่ากลัวกลัว
ยังเป็นเม็ดอยู่ โอ้เห็นละ เซฟใหญ่ยังอยู่ภู
มันก็ตับ
ตำเอาพุ่นเด้อตำใส่น้ำตาล ซื้อครกใหม่มาอย่างดี
เออ นี่บ่ลองคงใหม่เลย
อืม
นี่
มาเบิ้งพามาเบิ้งสีมันสิพังใส่น้ำมันเธอ
อิหยัง
เราสิพังกินเบิ่งว่ามันมันบ่
เอออื้อ มันก็แซ่บไปเด้อ
มันมันบ่มันบ่แม่นมันพี่น้องมันมักอื้อ ก็คือเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิมาจัดเตรียมของ หวานของข้าวพี่น้องแล้วก็ หยังขนมมกน้ำพี่น้องก็คือ สามอย่างเนาะก็เฮ็ดแล้วไปแล้วพี่น้องอย่างหนึ่งเนาะก็คือ ต้มปลาเนาะไว้ไปจังหันพี่น้องแล้วก็ อันที่สองเฮาก็
ของหวาน
หวานของหวานพี่น้องนี่เนาะก็คือ ข้าวโพดกับมะอึพี่น้องน้องรัดเพิ่นสิเฮ็ดเนาะ
ฟักทอง บดชีฟักทองใส่ข้าวโพดนิดนึง
เพิ่นสิเฮ็ดของหวานเนาะ และอย่างที่สองก็
ข้าวโพด ข้าวโพดว่าคำแซงปอกพี่น้องมีแต่หมด
ห่ ห่ออันนี้พี่น้อง ห่ออิหยัง
เอาไปไหน
ห่อขนม
เออ
คล้ายๆข้าวต้มอะไรพี่น้องเนาะเอามาห่อห่อห่อแต่มันสิเป็นขนมเนาะ
ขนมมุก
ขนมมกพี่น้อง
ก็คือเขาหั่นห่อที่เช้าพุ่นแหละเพื่อมันสิแล้วเพื่อมันอิหยัง อันนี้เราจักโมงเลยเราจังเตรียม
ตอนนี้บ่
ใส่บ่ทันอันเออ
มาบ่ได้แล้ว6 7 โมง8 โมง
ตอนนี้ก็ 8 โมงไป
8 โมง เออจิบๆ8 โมง12 โมงเนาะ
ป้าโธ่12พูน
เออ
อ่ะ ตอนนี้ก็
เจ้านำมาเจ้า
ฮะ
แต่บ่ได้เฮ็ดนำเจ้า
อ่ะ <laughs> เจ้าเวทใส่ลูกไข่จะบ่ ห่อนะฮะ
บ่เจ็บแอวเจ็บขา
<laughs>
นอนเฝ้าเอา
จะนั่งอยู่
อ่ะเฮ็ดเนาะ
คำแสงสิไปนอนปะพี่น้อง
นอนอิหยังเขาก็อยู่นี่นี่แล้วก็สิเผาเจ้า
สิแฮ
อ้าวเขาสินอนเผา <laughs> เอ้ยนอนเผานี่นี่
เอ้ยถือไว้เด้อ ใครจะนอนก็สิไปดักเอาโทรศัพท์มาถ่ายจะลงโซเชียลเลย
อืม ก็นอนและนอนเผา
นะ เจ้าว่าสิบ่นอน หนาเลย
กาเกียมเนาะมื้ออื่นเฮาก็ เข้าวัดแต่เช้าพี่น้องบ่ฮู้ว่า Khamseng สิได้เข้าหรือบ่ก็ไปเบิ่งนำกันแหละเนาะ
บ่ว่าก็ หาคือโจรนี่ยังสิบ่เข้าวัดอีก
เป็นดอกหอนนั่นแหละก็บ่ฮู้
อืม แต่พอเราไปโรงเรียนแล้วเนาะ
เหือแตกออกไปของเวท บ่แม่นว่าออกหอนดอก แล่นน้ำเข้าพี่น้องบ่ทัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยน่ะเกือบบ่ทันได้หอบเครื่องพี่น้อง
เดี๋ยวมันแห้ง ยางบ่ทันหอดสวนว่าเดี๋ยวหมูเหี่ยวเลย
เนาะพี่น้องก็ได้อาบน้ำอาบในเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พากันลงไปอาบพี่น้อง เดึกแล้วประมาณ
เดี๋ยวไปใส่ชุดเก่า
3 ทุ่มกว่าเนาะ3 ทุ่มกว่าแล้ว อันนี้ตำ
ปกไม้พี่น้อง
ถั่วเหลือง
เปิดซิ่งซกมาโคกไม้พี่น้อง
เพิ่นได้โคกใหม่นะเพิ่นจืนใส่ตำบัดแล้วเพิ่นสิขี้คร้าน
ก็บ่ยากปานใดพี่น้องต่างแต่ว่ามันต้องใช้เวลา ของแซ่บมันต้อง รอนานๆ
นึ่งให้มัน เละมันเปื่อยเนาะแล้วก็มาตำใส่กันกับน้ำตาลเนาะ น้ำตาลใส่หมดถ้วยเลย
บ่แล้วหมดตอมข้อยก็ได้เทใส่ถ้วยเลย มาชิมเบิ่งบัดนี้มัน
หืม
พอดีแล้วบ่
ยังถอด
<laughs> ใส่มันสุกบ่แห้ง โอเคพี่น้อง
คือเข้มบ่
เกลืออันนั้นเนาะ
หึ
เกลืออันนั้นเด้เขาสักครู่เด้
จะใส่เกลือ เกลือ
ไปใส่เกลือกระดับกระดอก
เข้ม
บ่แล้ว
เข้มไหมเอ่ยลูกไผ่จะเฮ็ด
มันเข้มมันบด
เพื่ออันนั้นเด้เฮาเฮ็ดขนมอันนี้ แต่ตัวนี้มันหวานเอาอันนี้มันตัด
เฮ็ดของหวานแต่ว่านี่
ปลาแดกก็ใส่ เออ
เออ จื้อไว้ได้
เอาแต่แกงเค็มยังหวาน ของหวานมันต้องเค็ม เห็นบ่
จื้อไว้ได้จะสิเฮ็ดของหวานได้เออ
เออ
มือเบาๆ ก็สิของหวานอย่าสิเป็นของเค็ม
ใส่เกลือเลย
แบบนี้เนาะถั่วเหลืองพี่น้อง
ปูเบิ่งคลิปสิ
ถั่วเหลืองอันนี้ก็ ตัวนี้หันสิเฮ็ดขนม ห่อขนมพี่น้องเนาะถั่วเหลืองนี่ส่วนข้าวโพดกับมะอึนี่
เฮ็ดของหวาน
เฮ็ดของหวานเฮ็ดต้มหวานพี่น้องเนาะ เออพี่น้องเอ้ย อิหยังแม่ อิหยัง
ก็บ่เป็นน้อง
ให้ลูกไผ่สอน
เฮ็ด อันนี้เขาแห้งๆให้มันเลิกๆแห้งๆนี่
มันยังบ่เลิก
โอ้ไม่ชอบ
ยังบ่เลิก เลิกจำถึก
เฮ็ดให้มันเป็นจ้วย
ตัวนี้ให้มันเทิงพี่ก็เออนี่
โกนๆเออ ตอนให้มันอันนี้
ดึกดื่นดึกคืนยังมา สอนกัน
ขนม
ห่อขนม นี่อ่ะ
ใส่อันนี้ใส่บ่หลาย
ยังบ่ได้ใส่ข้าวบ่นี่
ใส่ให้กินข้าว
ให้เจ้ามาเนี่ยข้าว
ก็มาใส่บาตร
เออ
แล้วก็ตักปกใส่มันไว้
จะเฮ็ดเท่าใด
แล้วก็พับ
พับ
จับแนวนี้จับแนวนี้
จับเอาตัวนี้เข้ามาหน่อยเออ
พับอันนี้ลงเออพับนี้ลง
เขาซื่อ
เออ
เอ้ย
นี่สนมันลงนี่ นี่ลงอีก แล้วก็ เปลี่ยนตัวนี้ขึ้น
เออพับตัวนี้ขึ้น
นี่ ระวังมันจะเหี่ยใส่เด้อ
นี่
เออนี่ตัวนั้นนำ
เอ้ย แลนขอบมันนั่นจะหน่อยเออ
แล้วก็พับในลง ทั้งขางทั้งสนมัน
นี่
เออ พับลงบนสองเมือง แล้วก็
หักไปพูน
เออเห็นดิ
หักไปใช้
หักมาหันแล้ว
เออหักมาแล้วก็ตัดแล้วก็สอดเข้านี่บ่
เออถ้ามันยาวก็ตัดออก
ถ้ามาสิชอดพื้นเออแม่นแล้วนะ
สอดทางนี้
มาตั้ม
นี่สอดทางนี้
ตัดออก
ตั้มบ่
เออ
เออก็ตัดว่า
จะหักมันบ่แห้งเดี๋ยวอันนั้นผมมันบ่แห้งตอนเกิด
เมื่อ
หัวใจ
ไปเนาะสิถือตัวนี้เนาะ
คือสิแม่นยายคู่แล้วล่ะ
จะยาปู
ยังนอน
เป็นคือเก่า
ยังนอน
ยังว่าเอา
เออน่ะก้นบ่ได้แลมคือกันนะ
เอาเฮ็ด
มันแหลมแหลมไปทางไหน
เออได้แล้วใช้เลยเหรอที่เฮ็ดมา
ขนมแบบใหม่
มาเลยเฮ็ดไปเฮ็ดไป
เดี๋ยวพับอันนี้นี่
นะมาซ้อนกันอันพับไปต้อง
เอาเท้าก็ตั้งกล้องไว้ที่แต่ก็ว่าเฮ็ดนำกัน แต่ว่าเมียบ่อยู่แต่ว่าเมียอันนี้
บ่อยู่ก็บ่ต้องกิน
เสียบาทเนาะ
แต่จับพับใส่พับคั่วแล้วก็พอเนาะแม่เนาะ
บ่มันสิบ่แลมหันอันนี้
อันเฮ็ดบ่ต้องสาดเด้อแม่เจ้าเนี่ย
แต่เบิ่งอันที่สองพี่น้อง ใส่ชีได้โดดแจง
โอ้ยเหียไปนำ
เนี่ยแหละเอาแน่นวด
ใช่
เหียใบน้ำพี่น้องยุบใส่น้ำ
อันนี้บ่
ตัดตี กระยาสำนึงกระยา
ยังพับไปหนาก่อนพับไปหนาก่อน
ปะปะนี่
พับตัวนี้ขึ้นมาผีก่อน
เออครับอันนี้นี่ เอากดมันขึ้นมา
เออ
นี่จำนี่ อย่าไปบีบกระดิกระดอกมันสิบ่เป็นจ่วยคือเก่าฮะ เอออันนี้ภาพอันนี้เริ่มเป็นจ่วยเลย เริ่มกลเป็นจ่วย อันนี้ บีบเข้ามามันก็ขึ้นมันก็เป็นจ่วยบีบกดมันขึ้นมาจะหน่อย
ไม่บีบดิ
เออพี่น้อง ไปก็เป็น
เป็นไงเป็นเบิง
อันนี้งามเลยพี่น้อง